สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านมาพบกันอีกแล้วกับรายการปศรุสัตว์พัฒนาเป็นประจำทุกวันพุธเวลา6นาฬิกาถึง6นาฬิกา25นาทีทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM 1386โดยวันนี้มาพบกับดิฉันปูเป้วกรรณกรชัยรัตน์ค่ะค่ะและดิฉันจูนสลินรัตูโชติจากกรมปศุสัตว์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งวันนี้เราทั้งสองคนจะมานำข่าวสารและก็เกี่ยวกับสาระความรู้นะคะของกรมปรศุสัตว์ในเรื่องใดมาฝากท่านผู้ฟังกันบ้างนั้นเรามารับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะโดยเริ่มจากวันนี้นะคะจะเริ่มกันที่พยากรณอากาศค่ะ จากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะในช่วงวันที่17ถึง20ตุลาคมนะคะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงและอีกระรอกจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนลดลงนะคะและมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงนะคะโดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลงประมาณ 2ถึง4องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลงประมาณ1ถึง3องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะและส่วนช่วงวันที่21ถึง23ตุลาคมนะคะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงค่ะที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้จะมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีฝนบางแห่ง สำหรับภาคใต้นะคะมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเนื่องจากร่องมอรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลางจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้บริเวณทะเลอันดามันมีกําลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้คลื่นลมลมบริเวณทะเลอันดามันมีกําลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง2-3เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรตลอดช่วงค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีพายุโซนร้อนกําลังแรงในศาสตร์บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน โดยคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนผ่านตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีนและเคลื่อนเข้าใกล้าชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่19-20ตุลาคมนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะจะอ่อนกำลังลงตามลำดับอย่างรวดเร็วค่ะโดยจะส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนบางแห่งเกิดขึ้นได้ค่ะและสำหรับข้อควรระวัง ในช่วงวันที่17ถึง20ตุลาคมก็ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลมและประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมค่ะซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย ส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กนะคะบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งตลอดช่วงเช่นเดียวกันค่ะค่ะเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันนะคะเป็นข่าวของการสำรองสเสบียงอาหารสัตว์ในพื้นที่ภาคใต้เพื่อเตรียมความพร้อมรอรับฝนตกหนักค่ะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณากรสำการกรมปศุสัตว์สำรองสเสบียงอาหารสัตว์เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าช่วยเหลือกเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้จากประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุเนสาที่จะเข้ามาเวียดน,นามในวันที่19ตุลาคมพุทธศักราช2565ออกประกาศเรื่องพายุเนสาฉบับ3ที่เตือนภาคตะวั 3, น ที่เตือนภาคเหนือเจอฝนส่วนภาคใต้ฝนตกหนักจากล่องมรสุมลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งในช่วงวันที่18-21ตุลาคมร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ประกอบกับลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากโดยกรมปรศุสัตว์ได้เตรียมระดมสรพพะกำลังพลพร้อมให้ความช่วยเหลือกเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ทั้งด้านการอบพยพสัตว์การรักษาพยาบาลสัตว์อีกทั้งสำรองยาอาหารสัตว์ แร่ธาตุยาและเวชภัณฑ์ให้กับเกษตรกร,กรผู้เลี้ยงสัตว์ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ภาคใต้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและลดผลความสูญเสียของเกษตรกร,กรผู้เลี้ยงสัตว์ค่ะค่ะซึ่งเกษตรกร,กรผู้ประสบอุทก,กภัยนะคะที่ต้องการรับการช่วยเหลือสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ในพื้นที่หรือติดต่อศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านปศุสัตว์กรมปรศุสัตว์นั่นเองค่ะโดยเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ026534444ต่อ3315ค่ะหรือแจ้งข้อมูลในแอปพลิเคชัน DLD 4.0ที่ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดในโทรศัพท์มือถือได้ทุกระบบค่ะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่นะคะที่จะได้เข้าไปช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีค่ะข้อมูลข่าวสารต่อไปนะคะที่เราจะมาพูดถึงเป็นข้อมูลข่าวสารของขั้นตอนการสนับสนุนสเบียงสัตว์โดยเกษตรกรสามารถที่จะขอรับบริการได้ที่กรมปรศุสัตว์นะคะมีขั้นตอนการขอรับและการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการดังต่อไปนี้ค่ะขั้นตอนที่1ค่ะการยื่นคําขอรับบริการค่ะ โดยเกษตรกร,ก,รกลุ่มเกษตรกร,กรและส่วนราชการยื่นแบบฟอร์มขอรับบริการสนับสนุนสเบียงสัตว์ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสำนักงานปศุสัตว์เขตหรือยื่นแบบฟอร์มขอรับบริการสนับสนุนสเบียงสัตว์ที่หน่วยผลิตหรือหน่วยงานในสังกัดสำนักพัฒนาอาหารสัตว์โดยตรงค่ะจากนั้นในขั้นตอนที่2นะคะเจ้าหน้าที่หน่วยผลิต จะทำการรับเอกสารคําขอรับบริการซึ่งในกรณีที่ท่านติดต่อขอรับบริการจากหน่วยงานสํานักงานประสุสัตว์อำเภอสํานักงานปศุสัตว์จังหวัดสํานักงานปศุสัตว์เขตให้หน่วยงานดังกล่าวรวบรวมเอกสารพร้อมแบบฟอร์มขอรับบริการสเสบียงสัตว์ส่งให้เจ้าหน้าที่หน่วยผลิต แต่ในกรณีติดต่อขอรับบริการจากหน่วยงานในสังกัดสำนักพัฒนาอาหารสัตว์โดยตรงให้แก่เกษตรกรกลุ่มเกษตรกรและส่วนราชการยื่นเอกสารแบบฟอร์มขอรับการสนับสนุนสเสบียงสัตว์กับเจ้าหน้าที่หน่วยผลิตเพื่อเสนอหัวหน้าหน่วยผลิตที่อยู่ในสังกัดสำนักพัฒนาอาหารสัตว์ต่อไปนะคะขั้นตอนที่3ค่ะพิจารณาคำขอรับบริการโดยหัวหน้าหน่วยผลิตค่ะพิจารณาแบบฟอร์มขอรับ การสนับสนุนสเบียงสัตว์เพื่อขออนุมัติสเบียงสัตว์ตามจํานวนสเบียงสัตว์ที่ได้รับการจัดสรรจากกรมปศุสัตว์โดยให้เป็นไปตามระเบียบกรมปศุสัตว์ว่าด้วยการสนับสนุนพันธุ์พืชอาหารสัตว์และสเบียงสัตว์ปีพศ2564และในกรณีที่ไม่อนุมัตินะคะเจ้าหน้าที่ต้องชี้แจงเหตุผลและดำเนินการแก้ไขโดยการปรับเปลี่ยนเป็นสเบียงสัตว์ชนิดอื่น หรือตามจำนวนที่สามารถให้บริการได้เจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนที่1โดยบันทึกชนิดสเบียงสัตว์และปริมาณที่ให้บริการใหม่พร้อมทั้งให้คำแนะนำแก่เกษตรกรอีกครั้งและหากมีการเปลี่ยนแปลงชนิดของสเบียงสัตว์ในกรณีที่อนุมัตินะคะเจ้าหน้าที่จะต้องแจ้งจุดรับบริการสเบียงสัตว์ให้เกษตรกรทราบทุกครั้งค่ะค่ะขั้นตอนที่4นะคะรับการสนับสนุนสเบียงสัตว์ โดยเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรและส่วนราชการต้องมาขนย้ายเสบียงสัตว์ด้วยตนเองโดยมีเจ้าหน้าที่ของศูนย์อำนวยความสะดวกในการจัดเตรียมเสบียงสัตว์เพื่อให้บริการและหากเกษตรกรไม่สามารถมารับเสบียงสัตว์ได้ด้วยตัวเองก็สามารถมอบตัวแทนที่เป็นเกษตรกรท่านอื่นเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดหรือปศุสัตว์เขตติดต่อรับเสบียงสัตว์แทนได้ โดยยื่นหลักฐานแสดงเลขบัตรประจำตัวประชาชนชื่อนามสกุลที่อยู่ปัจจุบันและหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้จริงของเกษตรกรเพื่อขอรับสเบียงสัตว์ค่ะค่ะมาที่ขั้นตอนที่5นะคะบันทึกข้อมูลการให้บริการเจ้าหน้าที่หน่วยผลิตที่รับผิดชอบจะทําการบันทึกข้อมูลเกษตรกรผู้รับบริการจํานวนสเบียงสัตว์ที่ให้บริการลงในแบบบัญชีวัสดุกปศส,สีวค่ะ และระบบงานสารสนเทศอาหารสัตว์ให้ถูกต้องครบถ้วนทันทีที่ดำเนินการสนับสนุนสเบียงสัตว์เพื่อให้ข้อมูลเป็นปัจจุบันและขั้นตอนสุดท้ายค่ะเป็นขั้นขั้นตอนของการรายงานผลการดำเนินงานโดยเจ้าหน้าที่นะคะหน่วยผลิตที่รับผิดชอบดังกล่าวต้องจัดทำรายงานผลการดำเนินงานส่งให้สำนักพัฒนาอาหารสัตว์ทราบตามกำหนดเวลาการส่งรายงานประจำเดือนด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นขั้นตอนการขอรับบริการสนับสนุนสเสบียงสัตว์โดยระยะเวลาการขอรับบริการนี้จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ45นาทีและหากผู้ฟังหรือเกษตรกรท่านใดต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหรือศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ในพื้นที่ได้เลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็มาดูกันที่ข่าวของการเร่งรัดติดตามคืนสภาพปลอดการโรคแอฟริกาในม้ากันค่ะเมื่อวันจันทร์ที่17ตุลาคมที่ผ่านมากรมปรศุสัตว์ได้ให้การต้อนรับที่ปรึกษาจากองค์การสุขภาพสัตว์โลกในโอกาสเยือนไทยเพื่อติดตามและเร่งรัดคืนสถานภาพปลอดการโรค แอฟริกาในม้าของประเทศไทยโดยนายสตวแพทย์ชัยวัตรโยธคนรองอธิบดีกรมปรศุสัตว์รักษาราชการแทนอธิบดีกรมปรศุสัตว์ เป็นประธานการประชุมหารือการขอคืนสภาพปลอดการโรคแอฟริกาในม้าของประเทศไทยกับทางองค์การสุขภาพสัตว์โลกโดยมีนายนาราเกตสิงห์เลขาธิการสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยผู้แทนกรมการสัตว์ทหารบกผู้แทนองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระรมราชูปถัมภ์ผู้แทนคณะสัตวแพทยศาสตร์และสัตววิทยาประยุกต์ ราชวิทยาลัยจุราภรณ์และคณะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพร้อมกับให้การต้อนรับดตอร์แอนซูซานที่ปรึกษาจากองค์การสุขภาพสัตว์โลกในโอกาสมาเยือนประเทศไทยเพื่อติดตามผลดำเนินการเฝ้าระวังโรคการโรคแอฟริกาในมา้าพร้อมกับให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเขียนแฟ้มประวัติหรือแฟ้มข้อมูลเพื่อขอรับรองการปลอดโรคการโรคแอฟริกาในม้าของประเทศไทยจากองค์การสุขภาพสัตว์โลก นอกจากนี้คณะที่ปรึกษาจากองค์การสุขภาพสัตว์โลกยังได้เดินทางไปเยี่ยมชมสถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติและประชุมหาหรือร่วมกับคณะทำงานด้านไวรัสวิทยาคณะทำงานด้านเฝ้าระวังโรคแมลงพาหะและคณะทำงาน AHS. d sia นะคะอีกทั้งยังมีกำหนดการที่จะเดินทางไปจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดชนบุรี พื่อติดตามการดำเนินกิจกรรมการเฝ้าระวังเฉพาะกลุ่มเฉพาะพื้นที่ในพื้นที่สวนสัตว์อีกด้วยค่ะโดยนายสัตวแพทย์ชัยวัยน์โยธพลรองอธิบดีกรมปรศุสัตว์รักษาราชการแทนอธิบดีกรมปรศุสัตว์ได้กล่าวว่า ในปัจจุบันประเทศไทยไม่มีรายงานการพบการโรคแอฟริกาในหมามามากกว่า2ปีแล้วซึ่งในการดำเนินงานของกงรมปศุสัตว์ในขณะนี้ถือเป็นการดำเนินงานในระยะที่3แล้วคือระยะขอคืนสภาพปอลอดโรคตามแผนปฏิบัติราชการกำจัดการโรคแอฟริกาในหมา พื่อคืนสถานภาพปลอดโรคจากองค์การสุขภาพสัตว์โลกของประเทศไทยโดยมีการตั้งเป้าหมายที่จะดำเนินการให้ได้สถานภาพปลอดโรคภายในปีพุทธศักราช2566ต่อไปถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะคุณปูเป้ที่ประเทศไทยของเราไม่มีการพบโรคก,การโรคแอฟริกาในม้ามามากกว่า2ปีแล้วก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มีการพบโรคเลยใช่ค่ะอ๋อค่ะ ก็แสดงให้เห็นนะคะว่าประเทศไทยของเรานั้นมีการควบคุมโรคนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเกษตรกรผู้ประกอบการและหน่วยงานต่างๆที่ได้ร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการในการควบคุมโรคการรคแอฟริกาในม้าอย่างเคร่งครัดค่ะค่ะข,ข่าวต่อไป ที่เราจะนำมาฝากท่านผู้ฟังจะเป็นข่าวสารความรู้ในเรื่องของการเตือนภัยเกษตรกรผู้เลี้ยงโครกระบือเนื่องจากในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงที่เกษตรกรจะต้องระมัดระวังโรคในโครกระบือของตนเองนะคะที่จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคแบคแลเรนะคะซึ่ง เป็นโรคติดต่อร้ายแรงของโคกระบืออลักษณะสําคัญของโรคนี้ค่ะคือจะมีการอักเสบของกล้ามเนื้อโดยเฉพาะบริเวณต้นขาหลังบริเวณที่อักเสบจะบวมร้อนมีอาการแทรกอยู่ภายในซึ่งเมื่อกดดูนะคะจะมีเสียงดังกรอบแกรบหรือกรอบแกรบนะคะไข้สูงและเดินขากระเพกจึงเรียกโรคนี้ว่าโรคไข้าขาค่ะ ค่ะสำหรับสาเหตุการแพร่กระจายนะคะก็เกิดจากเชื้อแบคทีเรียค่ะชื่อคอสติเดียมโชวีไอนะคะโคท,ที่เป็นโรคนี้ค่ะส่วนมากเกิดจากการกินอาหารที่มีเชื้อปะปนเมื่อเชื้อนะคะเข้าสู่ร่างกายจะไปอยู่ตามบริเวณที่มีกล้ามเนื้อหนาๆเช่นกล้ามเนื้อสะโพกขาไหล่หน้าอกคอ,ห,อหรือลิ้นเป็นต้นค่ะ แล้วจะขยายตัวเพิ่มจำนวนมากขึ้นพร้อมกับสร้างสารพิษออกมาทำลายกล้ามเนื้อรอบรอบบริเวณที่เชื้ออยู่ค่ะและสารพิษส่วนหนึ่งนะคะจะเข้าสู่กระแสะเลือดนอกจากการกินอาหารที่มีเชื้อปะปนแล้วโคอาจเป็นโรคได้เชื้อนะคะก็จะเข้าทางบาดแผลนะคะแต่ก็พบน้อยโรคนี้ค่ะมักเกิดกับโคที่มีอายุ 6ถึง24เดือนเป็นส่วนมากและมักเกิดซ้ำในจุดที่เคยเกิดโรคอยู่เสมอและสำหรับอาการที่แสดงออกนะคะโคจะมีอาการซึมเดินขากระเพกข้างเดียวหรือทั้งสองข้างมีไข้สูงประมาณ105-107อถึงศาฟาเรนไฮต์จะหยุดเคี้ยวเอื้องหรือหยุดกินอาหารหายใจเร็วเกิดอาการบวมของกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกโคนขาไหล่หน้าอก คอหรือลิ้นเมื่อกดบริเวณที่บวมจะได้ยินเสียงดังกรบแรบนะคะเพราะว่ามีฟองอากาศแทรกอยู่ภายในและโคจะแสดงอาการเจ็บปวดผิวหนังบริเวณที่ผิวหนังบริเวณที่เป็นนะคะก็จะมีสีแดงคล้ำร้อนต่อมาจะเย็นลงผิวหนังจะแห้งดำและโคจะไม่แสดงอาการเจ็บปวดแต่โคบางตัวเนี่ยก็จะล้มลงนอนเลยนะคะกล้ามเนื้อสัน่นชีพจรเต้นเร็ว เยื่อเมือกมีเลือดข้างปวดเสียดท้องอุณหภูมิต่ำกว่าปกติและตายภายใน12-24ชั่วโมงค่ะเมื่อเปิดผ่าบริเวณที่บวมจะพบของเหลวสีดำขำมีกลิ่นเหม็นมีฟองอากาศแทรกอยู่ตามกล้ามเนื้อและกล้ามเนื้อบริเวณรอบ,รอบๆก็จะมีสีดำและแดงด้วยค่ะค่ะสำหรับการรักษานะคะก็การรักษาเนี่ยจะได้ผลดีนะคะเมื่อทำการรักษาตั้งแต่สัตว เริ่มแสดงอาการโดยการฉีดยานะคะเข้ากรมเนื้อบริเวณที่เกิดการอักเสบค่ะและการควบคุมและป้องกันค่ะกรณีที่มีโรคระบาดเกิดขึ้นจะต้องแยกสัตว์ป่วยออกจากฝูงพร้อมทั้งให้การรักษาสัตว์ตายจะต้องฝังหรือเผาและสัตว์ที่เหลือภายในฝูงนะคะก็ต้องทำวัคซีนควบคู่กับการฉีดเพนิซิลลินและจุดที่เกิดโรคนะคะก็ไม่ควรนำสัตว์เข้าไป เลี้ยงในบริเวณนั้นเด็ดขาดนะคะจนกว่าสัตว์จะมีภูมิต้านทานคือ21วันหลังจาก การทาวัคซีนการทําวัคซีนในโคค่ะก็ฉีดวัคซีนเข้าใต้ผิวหนังจะสามารถคุมโรคได้นานถึง6เดือนแต่ถ้าทําวัคซีนในลูกโคอายุน้อยกว่า6เดือนจะต้องทําซ้ําอีกครั้งเมื่อลูกโคอายุได้หเดือนต้องห่างจากครั้งแรกไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือนค่ะและคำแนะนำสำหรับเกษตรกรค่ะในข้อแรกนะคะ ในพื้นที่ที่เกิดโรคไม่ควรนำสัตว์เข้าไปเลี้ยงโดยเฉพาะสัตว์ที่มีอายุต่ำกว่า2ปีซึ่งจะเกิดโรคได้ง่ายกว่าสัตว์อายุอื่นและโรคนี้สามารถติดต่อจากเชื้อที่มีอยู่ในดินบริเวณนั้นค่ะข้อที่สองสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงควรฉีดยารักษาทุกตัวค่ะข้อที่สามควรฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้าขาให้แก่สัตว์รอบพื้นที่ที่เกิดโรคด้วยค่ะ ยังไงก็ขอให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคและกระบือค่อยหมั่นสังเกตและดูแลเอาใจใส่สุขภาพของโครกระบือของตนเองอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้โครกระบือของท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่มีโรคนะคะค่ะและเนื่องจากโรคนี้นะคะมักจะพบในช่วงที่มีฝนตกหรือน้ำท่วมโดยสัตว์นะคะจะแทะเล็มหญ้าต้นเตี้ยติดดินที่มากับน้ำฝนหรือน้ำท่วม จะพาเชื้อโรคหรือสปอร์ของเชื้อเหล่านี้มาด้วยดังนั้นควรให้สัตว์ยืนโรงและเกี่ยวหญ้าให้กินโดยไม่ควรให้หญ้านะคะปนเปื้อนดินและก็ไม่ควรปล่อยสัตว์ค่ะให้ออกไปหากินเองในหน้าฝนเพราะจะเกิดอุบัติเหตุจากการลื่นถไหลเกิดแผลตามคลัก ตามขาเทา้าเมื่อแผลนั้นนะคะสัมผัสดินก็จะเสี่ยงติดเชื้อด้วยค่ะเนื่องจากเชื้อที่ว่านี้นะคะเป็นเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในดินค่ะค่ะละคุณผู้เป้ทราบไหมคะว่านอกจากนี้ค่ะที่ศูวนย์วิจัยและพัฒนา การสัตวแพทย์ภาคเหนือตอนล่างของจังหวัดพิษณุโลกยังมีรายงานด้วยนะคะว่าตรวจพบสัตว์ที่เป็นโรคนี้ในปี62ที่จังหวัดตราที่จังหวัดตากนะคะและในปี63-64ก็พบอีกค่ะในจังหวัดเพชรบูรณ์สุโขทัยและพิษณุโลกด้วยค่ะอ๋อก็เพิ่งพบไปเมื่อปี62ที่ผ่านมาใช่ค่ะปี62แล้วก็ปี63-64ด้วยค่ะอ๋อค่ะค่ะเรามาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์กันดีกว่าค่ะ โดยข่าวประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงการขอเชิญร่วมบริจาคอาหารสัตว์เวชภัณฑ์และยารักษาสัตว์ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่ประสบอุทกภัยค่ะท่านทุกท่านนะคะก็สามารถบริจาคได้ที่ ได้ถึงวันที่31ตุลาคมนี้โดยสามารถติดต่อประสานงานได้ที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านปศุสัตว์กองส่งเสริมและพัฒนาการปรศุสัตว์ในพื้นที่ส่วนกลางนะคะติดต่อได้ที่คุณ,คณสุนทรคุณชูศักดิ์คุณวัชรีพรและคุณวรวรรณค่ะติดต่อได้ที่เบอร์026534444ต่อ3315และในพื้นที่ส่วนภูมิภาคติดต่อได้ที่สำนักงาน ปศุสัตว์อำเภอหรือสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดใกล้บ้านทันค่ะ มากันที่ข่าวประชาสัมพันธ์หนึ่งนะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับการบอกบุญค่ะคุณปุ้เป้พิธีถวายผ้ากระถิ่นพระราชทานของกงรมปศุสัตว์ประจำปี2565ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่4พฤศจิกายนนะคะที่วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ค่ะโดยกรมปศุสัตว์ขอเรียนเชิญท่านผู้มีจิศตศรัทธาสามารถร่วมอนุโมทนากุศลบุญโดยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุง ไทยจำกัดมหาชนประเภทบัญชีเงินฝากกระแสรายวันชื่อบัญชีเงินกระถินพระราชทานกรมประสุสัตว์เลขที่บัญชี0306061856ค่ะย้ำอีกครั้งนึงนะคะเลขที่บัญชีค่ะ030606 1856ค่ะและท่านใดที่ต้องการขอรับใบอนุโมทนาบัตรนะคะสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลใน QR Code ได้ที่ Facebook เพจกรมประสัสตวศ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์026534444ต่อ1612ค่ะ ค่ะก็ขออนุญาตย้ำอีกครั้งนะคะผู้ฟังท่านใดที่ร่วมทำบุญแล้วนะคะต้องการใบอนุโมทนาบัตรสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลในเพจกรมปัุสัตว์โดยพิม์พค้นหา Facebook เพจของกรมปัุสัตว์ว่ากรมปัุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะมี QR Code นะคะให้ท่านสแกนเพื่อกรอกข้อมูลและท่านผู้ฟังที่อาศัยอยู่ในจังหวัดแพร่นะคะหรือจังหวัดใกล้เคียงก็สามารถเข้าไปร่วม ทำบุญกันได้ที่วัดพระบาทมิ่งเมืองวอรวิหารตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ค่ะและสําหรับผู้ที่ต้องการทราบข่าวของกรมปรศุสัตว์ท่านผู้ฟังสามารถกด ถูกใจและกดติดตามเพจกรมปศุสัตว์และอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่ทางกรมปศุสัตว์ค่ะเพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่นะคะคือช่องติกตอกของกรมปศุสัตว์โดยท่านผู้ฟังสามารถเข้าไปกดติดตามช่องทิกตอกของเราโดยเข้าไปที่ช่องค้นหาแล้วพิมพ์คําว่ากรมปศุสัตว์ก็จะเจอช่องติกตอก ซึ่งทั้งสองช่องทางนี้ของกรมปรศุสัตว์นะคะก็เป็นช่องทางที่ใช้ไว้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆด้านปศุสัตว์ที่เป็นประโยชน์แก่ที่น้องเกษตรกรประชาชนและคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะให้ได้รับข่าวสารข้อมูลกันอย่างถูกต้องและรวดเร็วกันด้วยค่ะ ใช่ค่ะคุณปูเป้ดิฉันก็ว้าวมากเลยนะคะเพราะว่าเพิ่งเปิดเข้าไปดูค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจมากเลยในทิกต็อกที่กําลังได้รับความนิยมนะคะซึ่งทางปรมปรศุสัตว์เราก็ได้มีการโพสต์ข้อมูลข่าวสารความรู้ที่เป็นคลิปสั้นๆไม่เกิน3นาทีค่ะ ใช่ค่ะล่าสุดที่เ่เข้าไปดูนะคะก็เห็นมีการโพสต์คลิปนะคะที่เป็นความรู้เรื่องการปลูกหญา้าแพงกโกล่าให้ได้คุณภาพดีไร้วัชพืชด้วยค่ะยังไงนะคะก็ทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารของกรมปรศุสัตว์ได้ทั้งสองช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น f c e e o o o p เพจกรมปรศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือจะเป็นช่อง t ิกต็อกที่ชื่อว่ากรมปศุสัตว์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของรายการประสัตว์พัฒนาได้หมดลงแล้วนะคะท่านผู้ฟังท่านใดที่อยากรับฟังรายการย้อนหลังสามารถเข้าไปรับฟังหรือติดชมรายการได้ที่ทาง YouTube โดยพิมพ์ที่ช่องค้นหาว่ารายการประสัตว์พัฒนาและหากต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดของรายการที่ออกอากาศไปแล้วสามารถติดต่อได้ที่กลุ่มเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กรมประสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพ1 0ึ่งศูนย์สี 0 0เบอร์โทรศัพท์นะคะ0 2 6 5 3สอง ี่สี่เค่ะและอย่าลืมติดตามฟังรายการประสุสัตพัฒนาออกอากาศทุกวันพุธเวลาหนาฬิกาถึง6นาฬิกายนาทีทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM 1386หนสาหำหรับวันนี้ดิฉันจูนสรินรัชชูโชนและปูเป้วรรณกกรชัยรัตน์ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ